สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีแพ็คคู่เลย แพ็คคู่นะพี่น้อง โคจรมาเจอกัน กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่ Sany sy 215c super ACE ครับ เจอกับ Liugong 922e โอ้โห ดูใกล้ๆว่า Liugong 922e นี่ 23 ตันกับ 800 กิโลกรัม 850 นะครับ Sany นี่ 22 เอ๊แต่ดูทรงดูใกล้ๆนี่พอกันครับนะ ถือว่าปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับนะครับ Sany นั้นเครื่อง common rail ครับ แต่ Liugong นั้นใช้ขมิ้น 6 สูบนะครับ 5.9 นะ <laughs> ดูเปรียบเทียบกันนะครับ อ๋อ เล่นโคลนไม่ต้อง 0.93 ลูกบาศก์เมตร โอ้ถ้า Liugong นี่บุกี้ใหญ่ครับ1 คิว หรือว่าคันนี้น่าจะ 1.2 หรือเปล่าครับนะ ดูว่าใหญ่มาก ร่วมด้วยช่วยกันครับ มิตซูบิชิ CM50 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 158 พลังม้าครับ ส่วน Liugong นั้นใช้ขมิ้นนะครับ ขมิ้น 6B TAA 5.9 450-2 นะครับ เครื่องยนต์ก็ tier 2กันทั้งคู่แล้วครับ มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ปั๊มคาวาซากิ K7V สำหรับ Sany ACE คันนี้ แล้วก็ Liugong นี่ K5 นะครับ K5V เดี๋ยวดู เอ๊ะอ๋อคนขับเนี่ย <laughs> คนขับคนละคนนะครับ K5 แต่ว่า roller พอกันนะช่วงล่างพอกันครับ roller 8 ตัวนะ ลอกอ่างเก็บน้ำนี่ต้องเอาโคลนออกก่อน รถดำถึงจะลงไปได้ครับ โอ้มี F6 อยู่ด้วยน้องนุ่น F6 อยู่นู่นครับ แต่ว่าไกลหน่อยเอาเราดูแพ็คคู่นะ ตีใหญ่เจอกับตีใหญ่ครับ เครื่องยนต์นิ่งๆกิ๊กเลย เครื่องเบามากครับเสียงเบามากปั๊มก็ไม่ได้ยินนะ ร่วมด้วยช่วยกันหน่อย ตัวเดินคายาบ้าครับสำหรับ Sany หลอดไฟ LED เหมือนกัน จอทัชสกรีน ค่าตัวก็ปัจจุบันก็ Sany ก็ ถือว่า โด่งดังในเมืองสยามครับ Liugong ก็มาเรื่อยๆครับสำหรับ Liugong วันก่อนนี่ไปรีวิวรถตัดอ้อยนะครับ โอ้ ตัดอ้อยก็ทำครับรถมอเตอร์เกรดเดอร์ก็ทำ ก็ ทำหลายอย่างครับนะ อาจจะดูแลโดยยนตรการได้ป่ะครับนะ Liugong ก็รถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่นี่มีเยอะ หรือว่าเครื่องจักรหนักนะครับ ก็ถือว่ายักษ์ใหญ่ ปัจจุบันนี่ผลิตที่ แดนแผ่นดินใหญ่กันหมดแล้วครับ ฐานทัพอยู่นั่นเยอะ นะครับ พูดง่ายๆว่า Made in China นี่ กำลังแบบ ยังไงอ่ะ เขาเก่งครับเก่งนะปัจจุบัน เรื่องอุตสาหกรรมทุกเรื่องครับทุกเรื่องนะ เขาจะเป็นยักษ์ใหญ่แห่ง machine นะพี่น้อง <laughs> โอ้ปลาไหลมีบ่เนี่ย เอ้ย ดู Liugong อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วน ACE อยู่ตรงนี้ โอ้จัดจริงๆ โน่นครับ โอ้อ่างตรงนี้ตื้นมากเลย เดี๋ยวดูจะทำให้สวยครับทำให้สวย ดังนั้นก็ F6 ก็สวิตโมครับนะ ขุดใส่รถดำอยู่ ที่จะทำทรงไหน เมื่อวานคนขับ Liugong นะ ไม่ใช่คนนี้ครับนะคนละคน150กับ158พลังม้าครับนะ Sany นั้น 2,000 รอบต่อนาทีมิตซูบิชิ คอมมินนั้น 1,950 รอบต่อนาทีครับ อากาศยังร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์หรือว่าทั่วประเทศนะพี่น้องโดยเฉพาะภาคเหนือเนาะ โอ้ ฝุ่นเยอะ นะครับ ก็ไม่เป็นไร สำหรับ ชาติเจริญทรัพย์ก็ แดดจะออกหรือว่าฝนจะตกนะครับ อากาศจะร้อน ก็ยังหาคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับรถใหญ่ก็เหมาะสำหรับงานใหญ่ รถเล็กก็เหมาะสำหรับงานเล็ก แล้วแต่น้องแล้วแต่ชื่นชอบนะ ผมก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน ปัจจุบันก็รถขุดหรือว่าเครื่องจักรหนักทะลักมาจากเมืองจีนนั้นเยอะครับมุมนี้ได้3คันเลย ซูมิโตโมครับ อยู่มุมนู้น SH 210 F6 กำเนิดเกิดที่อินโดนีเซียครับลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียนะสำหรับซูมิโตโมครับ ผลิตประกอบที่อินโดนีเซีย แต่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Sany ก็ใช้เครื่อง ตัว 215C Super ACE เนี่ยเป็นรุ่น 10 นะพี่น้อง เครื่องญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับมิตซูบิชิ เขามันเร็ว ตัวเดินก็ญี่ปุ่นครับนะ ปั๊มญี่ปุ่น ดูทรงใหญ่ สมัยก่อนเนี่ยรถขุดนี่ผลิตที่ อเมริกาแล้วก็ผลิตที่ญี่ปุ่นก็ราคาค่อนข้างจะสูงค่าตัวสูง ปัจจุบันก็มีการ ผลิตที่จีนครับทำให้พี่น้องได้ใช้รถขุดที่ ค่าตัวไม่แรงอ้าว Liugong 922E จัดจานครับจัดจานช่วงล่างในไบเทค80เหมือนกันครับ roller 8ตัวกาดข้างละ2 carrier 2เครื่องยนต์ต่างกันนิดหน่อยครับนะ เป็น direct กับ common rail ดูมุมนี้เจอ3เลย <laughs> ก็รถขุดก็ส่วนใหญ่จะทำสีเหลืองครับนะ ให้ดูการทำงานก็โอเคนะ เป็นช่วงล่างเทียบเท่า LC ครับสำหรับ 922E นี่ก็ส่องไกลน้องไม่ไกลเท่าไหร่นะประมาณ10 เมตรขยายให้ดูครับ <laughs> เขาไม่ดีครับ รถใหม่ที่ Sany น่าจะประมาณสัก 4,000 ชั่วโมงได้ครับ 4-5,000 ได้ครับ ส่วน Liugong น่าจะอยู่หลักร้อยนะ ยังสดมากครับ โอ้ ตรงนี้น่าจะขุดกันเป็นเดือนแหละครับนะ ถึงจะเสร็จ ขุดห้วยหนองคลองบึง อ่างเก็บน้ำก็ต้องใช้รถใหญ่แหละครับนะ ก็ปัจจุบันนี่โลกมันร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะขาดแคลนเรื่องน้ำนะครับ ทำให้ต้องขุดลอกอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ว่าตื้นเขินนะครับ อ้าว สงสัย จะเดินไปไหนเอ่ย โอ้ นี่เป็น ACE นะ มีลายไพปิ้งให้พร้อมนะพี่น้อง หลอดไฟ LED จอทัชสกรีน ระบบสัมผัส แอร์เย็นฉ่ำ โอ้ ตรงนี้นี่น่าจะวิ่งลงครับ โอ้ Liugong ก็พลังเหลือเฟือครับทางโน้น ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ว่าจะทำอะไรเอ่ย แต่อยากได้รถขุด อยากทำรถขุดก็ลองคิดดูครับนะ ลองคิดดู ศึกษาดู เพราะว่าค่าตัวค่อนข้างจะไม่ธรรมดาพี่น้อง สองคันนี่ สองคันนี่ สามคันนี่เป็น 10 ล้านนะ มันไม่ธรรมดาครับนะ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้ดีก่อน ว่าท่านนั้นชอบไหม ใจมันรักไหมนะครับ เพราะว่ามีอาชีพเยอะแยะให้ทำ 12 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ จบด้วยสามเสือนะ Sumitomo F6 Liugong 922e Sany sy215c Super ACE ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ